โจทย์หลังนี้แปลก <laughs> โซนตากผ้าอยู่ชั้น2แล้วก็ห้องครัวอยู่หน้าบ้าน ให้โจทย์แค่นี้ แล้วตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ก็3เดือนน่าจะพอรู้แล้วว่ามูดแบบเราเป็นยังไงเราแบบรู้สึกยังไงเราอยากเพิ่มอะไรตรงไหนเพิ่มเติมไหม
แล้วก็คือแบบล่าสุดก็คืองูเข้าบ้าน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อ้อมพาทุกคนมาเปิดบ้านเพื่อนอ้อมเองค่ะเพื่อนสนิทเลยเพื่อนรักเพื่อนเอ่ยนี่ชื่อจ๊ะจ๋าค่ะกับพี่ใหม่ค่ะทุกคน
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สองคนนี้เป็นคู่รักที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ของทุกคนแบบเรียกว่าเข้าใหม่ประมาณก็ยังได้อยู่เนาะ <laughs> ยังใหม่อยู่ใช่ไหม
ใหม่อยู่
<laughs>
คู่นี้คือทุกคนน่ารักมากน่ารักแบบตั้งแต่ตอนคบกันก็น่ารักงานแต่งก็น่ารักแบบเกาหลีสุดพอบ้านเสร็จก็รีบขอเข้ามาเลยเพราะว่าเชื่อว่าบ้านแบบต้องน่ารักมากแน่ๆเนาะวันนี้ก็เลยขออนุญาต
ได้เลย
ครับผม
งั้น
ค่ะ
ยินดีครับ
พี่ใหม่จ้าจ๋าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยความเป็นมาของบ้านหลังนี้มันแบบมันไปไงมาไงทำไมถึงงอกเพราะว่าที่นี่ถือว่าทำเลดีมากแถวๆสะพานควายใช่
ใช่ครับมันก็อยู่ตรงใกล้ๆสะพานควายนะครับก็คือเรื่องที่ดินก่อนคือที่ดินเนี่ยคุณพ่อเขาซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ ผมเกิดละก็คือทยอยซื้อที่ดินแปลงใกล้ๆกันไปเรื่อยๆเพราะเรามีพี่น้องสี่คนคุณพ่อก็อยากให้พี่น้องทั้งสี่คนเนี่ยอยู่ในบริเวณรั้วเดียวกันเวลามีอะไรจะได้ดูแลกันได้แล้วก็ไปมาหาสู่กันง่ายๆอย่างเงี้ยครับแก่มาจะได้ไม่เหงามีลูกๆอยู่ใกล้ๆอย่างนี้
ก็เหมือนแบ่งกันคนละแปลง
ใช่ก็แบ่งกันคนละแปลง
แต่ตอนแรกพี่ใหม่บอกว่าพี่ใหม่ไม่ได้ตั้งใจจะเหมือนกับมีความคิดอื่นเหมือนกันจะไปดูคอนโดอะไรอย่างงี้
อ๋อตอนแรกคือคิดว่าการจะสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้เงินเยอะเนาะเราก็แบบเออถ้าเกิดว่าเราไปอยู่คอนโดก่อนจะได้ทำงานหาเงินเก็บเงินสักก้อนหนึ่งก่อนแล้วค่อยสร้างอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเราเดี๋ยวพ่อช่วยออกบางครึ่งหนึ่งเราก็ออกอีกครึ่งหนึ่งก็เราก็เลยเริ่มสร้างบ้านได้เลย
อ๋อคือเขาก็อยากให้อยู่ใกล้ๆเขาแหละอ๋อเขาก็ไม่อยาก
ครับ ใช่ถ้าไปอยู่คอนโดก็ไกลไม่มี
งั้นถ้าซื้อคอนโดก่อนทำบ้านก็เสียเงินซ้ำซ้อนอีก
ใช่ครับ
อ๋อ
ถูกต้อง
แต่หลังเนี้ยเป็นแปลงแรกของลูกๆที่
ใช่ของในบ้านใช่ครับ
เป็นหลังแรกเลยแต่งงานคนแรกว่างั้นเถอะ
แต่งงานคนแรกใช่
<laughs> แล้วพอรู้แล้วว่าเนี่ยเราได้แปลงเนี้ยเราจะสร้างขึ้นมาเราเริ่มต้นยังไงอะคะ
ครับผมก็คือทางจ๋าเป็นคนเล่า
ใช่ของจ๋าจ๋าก็คือคิดแล้วแหละว่าจะใช้บริษัทสร้างบ้านเพราะด้วยความที่แบบสองคนไม่ได้มี background วิศวะเลยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออถ้าเราแบบใช้แบบ ถ้าผู้รับเหมาแล้วดูเองอ่ะน่าจะแบบเราน่าจะแบบระแวงเองด้วยแหละเพราะเราไม่มีความรู้อะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าเอ้ยอันนี้หลอกหรือเปล่าอันนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากได้อะไรที่เป็นมาตรฐานอะไรเงี้ยก็เลยตั้งเป้าว่าเออจะใช้บริษัทสร้างบ้านแต่ว่าก็ไม่รู้อีกจะเลือกเจ้าไหนดีก็เลยไปหาอ้อม จ๋าก็ไปปรึกษาอ้อมมาแบบเออมีเจ้าไหนที่อ้อมแบบ เลือกได้บ้างแบบจะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแบบอ้อมก็ช่วยรีวิวมาสุดท้ายก็เลือก
<laughs> เอาเอง อ๋อ
Royal House ว่าเออจะใช้
อ๋อ
Royal House ในการสร้างบ้านเพราะก็มีความแบบไปพันทิปนิดหน่อยแบบเออเออโอเคโอเคแบบพันทิปคอมเมนต์อะไรโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีไปเช็ค background บริษัทมา
มีชื่อเสียง
ใช่
เพราะอ้อมส่งไปให้เจ้าจ๋าเจ้าจ๋าไม่ได้เลือกทันทีนะคนเจ้าจ๋าก็ไปแบบไป research นางเป็นสาย research
ใช่มีความพันทิป
<laughs> นางเป็นสายแบบเช็ครีวิวเป็นสายละเอียดละออของหลังนี้รู้สึกจะเป็น
<laughs> ก็พันทิปเรียบร้อย
Royal House สาขาศรีนครินทร์เนาะ
ใช่
ใช่
พี่น้อย
แล้ว
ครับคุณน้อย
ดูแล
ใช่พี่น้อย
ครับผม
พี่น้อยดูแล
ดูแล
พอเลือก Royal House ศรีนครินทร์แล้วเขาต้องทำแบบให้เราอะให้โจทย์เขาไปว่ายังไงบ้าง
ใช่ คือเราเน้นที่ประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก ก็จะมีรายละเอียดที่เราอยากได้อยู่แบบว่าเป็นสิ่งที่เฉพาะเลยที่บีบให้เขาไม่กี่อย่างก็คือเราอยากได้ที่ซักผ้าและตากผ้าอยู่ชั้นสองเนาะแล้วก็อยากได้ห้องครัวอยู่หน้าบ้าน เนี่ยครับหลักๆประมาณนี้แล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าการทำความสะอาดให้ทำความสะอาดง่ายแบบเป็นแบบ modern เรียบๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม เออโจทย์หลังนี้แปลก <laughs> โซนตากผ้าอยู่ชั้นสองแล้วก็ห้องครัวอยู่หน้าบ้านให้โจทย์แค่นี้
เอ๊ะ ค่ะแล้วเราก็คือไปขอแบบบ้านเขาก็มีแบบบ้านให้เลือกเยอะนะคะแต่ว่าเหมือนด้วยความที่ที่ดินตรงเนี้ยมันเป็นที่บ้านจัดสรรซื้อมาจากโครงการบ้านจัดสรรที่ดินก็จะยาวๆพอมาดูแบบบ้านอ่ะด้วยความที่ที่ดินอ่ะเหมือนยาวแต่หน้าสั้นมันก็กลายเป็นว่ามีแบบเดียวที่สามารถมีระเบียงชั้นสองสำหรับตากผ้าแล้วก็พอดีไซส์กับบ้านเราอ่ะก็กลายเป็นแบบไม่ได้เลือก
อืม คือ เราได้โครงสร้างบ้านแล้วแล้วทีนี้ฟังก์ชันภายในมีแบบปรับอะไรจากแบบเยอะไหม
ก็มีเยอะเหมือนกันเพราะด้วยความที่เรามีความต้องการเฉพาะของเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองเดินดูก็ได้เดี๋ยวพาอ้อมเดินดู
เออได้ปะ
ก็ห้องแรกนะครับห้องครัวก็จะอยู่ตรงทางเข้าบ้านเลยนี่ประตูบ้านมาปุ๊บก็จะมีครัวเลยแล้วก็จะมีหน้าต่างที่แบบว่าเราสามารถที่เราอยากได้ห้องครัวอยู่หน้าบ้านเนี่ยก็คือเวลาเราซื้อของมากลับมาขับรถมาเนี่ยเราจะสามารถจอดรถแล้วก็เอาของเข้าบ้านได้เลย
อืม อืม อ๋
ไม่ต้องขนเดินทางไกล
อ อันนี้คือเป็นเหตุผลแบบสมมติว่าของมันพะรุงพะรังหรือว่ามันเปียก
ใช่
เราก็ต้องหิ้วยกไปแล้วก็เข้าไปหลังบ้านก็คืออยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
หย่อนหน้าต่างดอกปุ๊บ
ใช่เวลาคุณแม่พี่ใหม่มานางจะเอาของกินมาฝากอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเปิดเข้ามาเพราะมันเป็นประตูแบบอัตโนมัติแบบกรอก
เออ
ล็อกอัตโนมัติอะไรอย่าง
รหัสอะไรเงี้ยยาก
เออ
นี้
คุณแม่ก็แบบเปิดหน้าต่างก็อ่ะเอาไปอะไรเงี้ยยอดของกินให้
แล้วก็กลับไปเลย
แล้วก็กลับไปเลยไม่เข้า
ใช่
อ๋อจริงๆมันก็สะดวกเนาะ
บ้าน
ครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องนั่งเล่นกันดีกว่าครับ
อ่าตรงนี้เนาะ
ตรงส่วนห้องนั่งเล่นเนี่ยเราก็จะดีไซน์ให้มีพื้นที่กว้างขวางเพราะเราอยากให้เป็นส่วนกลางของที่คนทั้งบ้านจะมานั่งด้วยกันได้รวมถึงเวลาที่มีแขกมาหรือว่ามีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ยครับก็คือมันทำให้มีทั้งโซฟาดูทีวีมีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีแบบว่า
อ่า
island ตรงกลางที่จะสามารถวางของได้เวลาซื้อกับข้าวกันมาหรือทำกับข้าวกันอะไรเงี้ยครับก็คือจะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะให้คนในบ้านใช้ชีวิตร่วมกันได้
ใช่
ก็เลยเปิดเป็น Open Plan เลยก็คือ
ใช่ครับ
ทำ activity ได้สุดแล้วก็รับเพื่อนได้ไม่อั้น
ใช่
ใช่
ถูกไหมเพราะพื้นที่ใหญ่
แพลนอย่าง
ไว้
มาก
นั้น
ปาร์ตี้เลย
เออแล้วความน่าสนใจก็คือตรงเนี้ยบ้านใหญ่มาก
ครับ อ๋อ
บ้านใหญ่แล้วแบ่งประตูออกเป็น5ตอนใช่ไหมคะ1 2 3 4 5เออเวลาเปิดก็เปิดได้เกือบสุดเลย
ใช่ ใช่ครับก็คือ เรามีวิวสนามทางนี้ทางเดียวเนาะเราก็เลยทำ รอยัลเฮาส์เขาเสนอมาว่าจะทำเป็นบานกระจกบานใหญ่ให้เพื่อที่จะได้วิวสนามเต็มที่แล้วก็
เออ
มีบาน fix บานเดียวที่เหลือเปิดได้สุดเลยเพื่อที่จะรับลมสนามได้
อ่
ใช
ครับทางนี้เป็
่
า
นทิศใต้ฝั่งเป็นทิศเหนือพอเปิดหน้าต่างเนี่ยก็จะลม
โฟพอดีลมโฟพอดีอ่า
flow ตลอดใช่บ้านก็จะ อากาศถ่ายเท
พอถึงโซน interior จะเป็นคนดู ก็คืออย่างตรงเนี้ยค่ะก็พยายามอยากให้มันเห็นวิวเยอะที่สุดก็เลยแบบ
อืม
ทำมุ้งเป็นมุ้งจีบก็คือจะได้ถ้าทำเป็นมุ้งแบบไม่จีบอะที่มันเป็น
อืม
fix อะมันจะมีที่คาดตรงกลางเราก็ทำแบบ
อ่าใช่
มุ้งเป็นมุ้งจีบมาจะได้แบบเหมือนแบบ
เก็บ
เวลารับลมก็แบบไปสูดอะไรอย่างนี้
ไปรวมอยู่ก้อนเดียว แต่ก็มีปัญหาอยู่
ใช่แล้วเพราะว่าด้วยความพอเป็นมุ้งจีบอะตรงฐานข้างล่างอะเขาจะแบบไม่แบบเหมือนมันไม่ได้ยึด
เขาไม่ได้ยึดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็คือแบบล่าสุดก็คืองูเข้าบ้าน <laughs> ก็คือถ้าบ้านไหนที่แบบต้นไม้เยอะๆอะก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าแบบเหมือนมุ้งจีบเออเขาไม่นะ
งูเขา ไม่แนะนำอืมไม่ใช่แค่งูได้ยังว่าหมาก็เข้า
มาใช่
<laughs> หมาเข้าหมาตัวใหญ่ก็คือเข้าผ่านทางนี้เลย
ใช่
20 กิโล
คือวันไหนนางอยากเข้าบ้านมากๆนางก็คือแบบทะลุมุ้งลวดแล้วนางก็เหมือนเรียนรู้แล้วว่าอ่ะมุ้งลวดคือแบบทะลุได้
อ่า ทะลุได้นี่โอเค
เออนางก็แบบเข้าบ้าน
เออเอออ๋อตรงนี้ก็ทำเป็น island เป็นครัวแล้วมันก็ไม่ถึงกับครัวเนาะ
ใช่ก็
ใช่ไม่ได้ทำอะไรน่ะแค่แบบพี่ใหม่กินกาแฟตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อุ่นมาก
อืมเป็นครัวฝรั่งไป
อืมส่วนตรงเนี้ยอยากจะอวดว่า
อ่ะมาอวดมา
ในขณะที่เขาทำกาแฟเพื่อนก็คือเล่นโยคะอยู่ตรงนี้สวยๆตอนเช้า
อ่าเรา อ๋อก็เลยทำเป็นกระจกใช่ไหมตอนแรก่เดิมทีไม่มีกระจกอันนี้
ใช
request เขา
ใช่ request เขาที่จริงอยากได้แบบเครื่องวิ่งอยากได้แบบเหมือนเราอยากทำกิจกรรมร่วมกันตอนนี้ในช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืมก็เลยแบบเขาก็เหมือนอ๋ออยากเล่นโยคะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบดีไซน์ออกมาให้มีกระจกแล้วก็มีแบบที่ตรงนี้นิดหน่อยให้เล่นโยคะได้เพราะเหมือนพื้นที่เรามีระดับหนึ่งแหละแต่มันไม่ได้แบบกว้างขวางจนเราสามารถแบบใส่ทุกอย่างเข้าไปได้อะไรเงี้ย ก็คือต้องให้เครดิต
เออ
interior
อุ๊ยน่ารักนี่โดนฉันตก
หมอนเนี้ย
หมอนนี่ก็คือโดนฉันตกทุกคนก็คือโดนฉันตกทุกบ้านก็คือโดนฉันตกอันนี้ก็คือห้องนี้จริงๆตั้งใจทำเป็นห้องทำงาน
ใช่คือแบบอกห้อง
ใช่ครับ
ใช
หรือห้องเล่นเก่ม
ห้องเล่นทำงาน
ห้อง <laughs> ก็คือนั่งทำงานด้วยกันใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วถ้าที่บอกว่าทำไมถึงใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะสุด work from home อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็พอเหมือนแบบตอนกลางคืนอย่างเงี้ยที่จริงอ่ะเรามีห้องดูหนังอยู่ข้างบนแต่เหมือนแบบมันยังทำไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นแบบพี่ใหม่เล่นเกมตอนกลางคืนนะโอ้ก็คือแบบมานอนเปลแบบเล่นมือถือเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อแล้วก็ห้องมันไม่ใหญ่นะมันอยู่กันสอง
ใช่ ห้องมันไม่ใหญ่มากเราก็
ใช
คน
จะเปิด่แอร์ตัวเล็กลงประหยัดไฟแล้วก็เย็นเร็วขึ้นด้วยอย่างนี้
เออแล้วก็มานอนไกวเปอยู่ตรงเนี้ย
ใช
ใช
เฮ้ยมันน่า
่
่ก็คือแบบจุดประจำมากตรงเนี้ยก็คือแบบเอะอะก็คือนอนไกวเปลอยู่ตรงนี้
รักอ่ะ แต่เคยเห็นนิดนึงคือโอ้อะเคยบ่นเรื่องท่อแอร์สุดท้ายทำยังไงอะมันหายไป
ใช่ ก็คือ
คือมันจะมีท่อแอร์เดินอยู่แล้วนางก็โพสต์บ่นเนี่ยแล้วทำยังไงอะ
ก็คือยอมให้ห้องนั้นอะทะลุไปมีท่อแอร์สองห้อง <laughs> คือห้องที่ติดกันตอนเนี้ยก็คือมีแบบท่อแอร์สองห้องแต่เป็นห้องแบบห้องนอนแขกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบใช้ชีวิตอยู่บ่อย
อ๋อแล้วมันก็ค่อยทะลุมาด้านหลังเครื่องนี้
ใช
ใช่
่
อ๋อแล้วก็ฉาบปิดทับใหม่
ใช่
ใช่
เออก็สู้อะนางก็สู้ <laughs> มองงานคราฟของนะ
อืม นิดนึงเถอะอุตส่าห์ทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบ
ส่วนห้องข้างๆนี้ก็เป็นห้องแขกนะครับที่บอกว่าเจาะท่อแอร์ทะลุมา
อ๋อก็คือวางไว้เป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัวเรียบร้อย
ใช่ ใช่ก็เป็นไว้ให้แขกอยู่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งอะไร
อ๋อ
ครับเป็นห้องโล่งๆอยู่
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวเราไปต่อชั้นสองกันเลยดีกว่า
โอเคเราไปต่อชั้นสอง
อ๋อแต่ก่อนขึ้นชั้นสองเดี๋ยวมีห้องน้ำ
ห้องน้ำชั้น
ห้องน้ำ
ที่จ๋าอยากอวดมาก
ล่างโอเคมาอ้อมก็อยากอวดผลงานจ๋าเหมือนกัน
ใช่ คือ ห้องเนี้ยก่อนเปิดอะก็คือบีฟ interior ไว้ว่าธีม colorful
อ่า
อ่า ก็เลยได้ออกมาเป็นห้องนี้
ทาดา
โรงเรียนอนุบาล
แต่เราก็บอกเขาเองว่าเราอยากได้ colorful ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็คือแบบเหมือนเราก็เติมไปเรื่อยๆจนแบบออกมาเป็นแบบเนี้ยก็คือแบบกระจกเปลี่ยนเป็น
แล้วก็ กระจกก้อนเมฆ
เออ
มันก็น่ารักของมันอีกแบบนึงเนาะมันก็แบบเป็นสีสันบ้านมัน minimal ห้องน้ำมันเรียบอีกก็อาจจะเบื่อ
interior ก็คือตามใจไม่ยั้งอะไรเลยอ่ะกระจกอยากได้เมฆก็ได้นะเออก็เลยได้ออกมาเป็นอันนี้
เออ ตามใจไม่ยังอะไรเลย อันนี้ก็คือเครดิต interior นะคะ
ชั้นสองก็ ส่วนแรกเลยเป็นตรงที่เราบอกกันว่าห้องซักรีดอยู่ข้างบนเนาะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้ก็คือที่ปรับมาจากแบบของ Royal House
ใช่
ก็คือบ้านหลังเนี้ยอันนี้คือฝั่งหน้าบ้านใช่ไหมคะมันมีระเบียงใหญ่พอดีถูกใจเขาถูกใจ
ครับ ใช่
ใช
ชีเขา
่
อ๋อเราก็ปรับหมดเลย
ใช่
ใช่
ตรงนี้เป็นห้องนอนแขก
ตรง
เอ้ยตรงนี้ที่บอกว่าจะเป็นห้องดูหนัง
ห้องดูหนัง
ใช
ใช่
อ๋อ
่
ที่ ยังแบบแย่งชิงกันอยู่ว่าจะเป็นห้องฟิตเนสหรือห้องดูหนัง
เออ
ก็คือแบบสองคนแย่งชิงกันอยู่
แล้วตรงนี้ แล้วตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะอันนี้ก็คือทำเป็นโซนซักล้างซักรีดไปเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
มันน่ารักอ่ะมันลงตัวเนาะ
ใช่แล้วก็ตากผ้าอยู่ข้างบนเพราะว่าเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวเวลาปกติถ้าตากผ้าข้างล่างส่วนใหญ่ก็จะตากกันแถวโรงรถหรือหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเวลามีแขกมามีอะไร
อ๋อ
อ่า
เงี้ย เออเราก็ไว้ข้างบนเลยก็จะส่วนตัวกว่า
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่บังด้วยไม่มีใครเห็นเสื้อผ้า
ใช่ครับ
อ่
เรา
แล้วแดดดีด้วย
า
เออ
แป๊บเดียวแห้ง
แล้วส่วนห้องนี้อ่ะห้องนี้ยังแย่งชิงไหมหรือว่าห้องนี้เป็นห้องที่
ห้องนี้เป็นห้องนอน
ห้องนอนที่ทำอ่
ห้องนอนสองที่ทำ
ทิ้งไว้
ทิ้งไว้ก่อน
าก็คือทิ้งไว้ก่อนอาจจะเผื่อแบ่บมีลูก
ใช
ใช่ในอนาคต
ว่าไปเนาะอ๋อโอเคมีซ่อนที่เก็บของเล็กๆไว้ด้วย
ใช่เปิด
ใช่เปิด
น่ารัก
ดูได้นะ
ได้
มีงูไหม
ไม่มี
โอเค
<laughs> ไม่มีพอไล่ออกไปแล้วเพราะเคยเข้ามาแล้วไง
อุ้ยเรียบร้อย อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยยันห้องเก็บของ
ใช่เพราะเราแบบเน้นแบบยัดของใส่ตู้อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากวางทิ้งไว้
อันนี้เขามีอยู่แล้วป่ะคะหรือ request ว่าให้เจาะเพิ่ม
อันนี้มันเป็น เว้าเข้าไปอยู่แล้ว
อ๋อแต่ขอให้เขากั้น
ใช่แล้วก็ค่อยมา built-in กั้นตอนแรกนะตรงนี้น่าเป็นเสา
อ๋อ อ๋อ
ของบ้านขึ้นมามันเลยทำให้แบบ
ตรงนี้ใช่ไหม เว้าเข้าไป
มีเว้าเข้าไป
อ๋อ
ใช่
มาถึง Master Bedroom
อันนี้ master bedroom อ๋อ interior จะ full ข้างล่างแล้วก็มา full master bedroom
ใช่
เพราะส่วนอื่นเรายังไม่ได้ใช้เนาะ
ก็คือมันก็จะมีความซอกๆหน่อยเพราะด้วยความแบบเราขยับเยอะอะไรอย่างเงี้ยตามแบบบ้านอะถ้าจำไม่ผิดอะฝั่งเนี้ยมันจะไม่เป็นอันเนี้ย
อ๋อมันจะไม่มีเว้าตรงนี้แล้ว
ไม่รู้มันไม่มีซอกเนี้ย
อ๋ออันนี้คือต่อเพิ่มไปบอกให้เขาต่อเพิ่มไป
ก็ ใช่ขยายเพิ่มออกไปเพื่อรับเป็นห้องน้ำ
พอเรา เหมือนพอบันไดมันขยับหมุนอะไรเรากลายเป็นมีซอกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่ได้มีกั้นเรามากั้นฝั่งมา
อืม
ใช่
ใช
กั้นตอน interior
แล้ว
่
อ๋อตรงนี้ทำโต๊ะเครื่องแป้งน่ารักอ่ะก็คือห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ใช
อาบน้ำตรง่นี้แล้วก็มาแต่งหน้าตรงนี้
ใช่แล้วก็เป็น
ใช่แล้วแล้ว
ใช่ไหมคะ
walk in closet ถัด
ก็แต่งตัวตรงนี้
walk in closet ก็น่ารักอันนี้แบ่งกันยังไงอะคะ
มา
walk in closet
ก็คือแบ่งกันคนละครึ่งเพราะตอนบ้านเดิมอ่ะ
อ่ะ
ใช่
เราได้แค่คนละตู้ตอนนี้ก็ได้พื้นที่เยอะ
อ่า
คนละฝั่งมั่ง
ขึ้นเลย
คนละครึ่งก็คือจ๋าครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นจ๋ากับใหม่
เลย อ๋อ
ประมาณนี้
อ๋อโอเคอ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่มีตู้เผื่ออ่ะ
ในอนาคตก็น่าจะอย่างนั้น
ใช่มีตู้เผื่อแล้ว
ห้องเรานี้มีตู้เผื่อ
ก็เริ่มเจรจาแล้วเนาะพี่ใหม่เราขอโซนนี้ได้ไหมแล้วเธอมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เริ่มเจรจาแล้วพอเริ่มขน
เริ่มไม่เหลือแล้ว
เออ
ของแล้วเริ่มเจรจา
แต่ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยแค่ทำเผื่อไว้เฉยๆถูก
ใช
ใช่
ไหมตรงนี้คือจริงๆแล้วยังไม่ได้มีของอะไรแล้วตรงเนี้ยทำโต๊ะเครื่องแป้งอีกอันทำไมอ่ะมัน
่ มันคือโต๊ะอ่านหนังสือ
อ๋อ แล้วเคยได้ใช้หรือยัง
เก้าอี้ยังไม่มีเลย <laughs> เคยใช้อะไรล่ะเก้าอี้ยังไม่มีเลย
ก็มีห้องทำงานอยู่ข้างล่างแล้วไงจะ
ใช
อ่าใช
มาอ่านอะไรตรงนี้
่
่
อีกใช่ไหมแต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีทีวีในห้องนอน
ใช่
ใช่ครับ
เอออันนี้คือเป็นความตั้งใจ
ห้องนอนเรียบๆไว้นอนอย่าง
อืมจะได้แบบไว้
อ๋อ
เดียว
นอนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เอองออบอุ่นเนาะน่ารักอ่ะ
อันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะแบบ เราด้วยความเราบีบ interior แบบไม่เอาพรมไม่เอาร่องไม่เอากระจกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
มันก็เลยเหมือนตกแต่งได้ไม่เยอะเพราะเรากลัวฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออด้วยความกลัวฝุ่นก็คือตู้ทุกตู้ไม่มีตู้ไหนเป็นไม่มีบานปิดเลยก็คือมีบานปิด
ใช่ ใช่ครับ
ใช
ทั้งหมด
ไม่
่
อันนี้โอ้กับพี่ใหม่ย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้ได้ประมาณกี่เดือนแล้วนะ
ประมาณ3 เดือน
3 เดือน
เข้ามาวันที่22เดือน2 2022พอดี
อ๋อเราจะได้จำได้
อ่าเรา mark
วันนี้ใช่
อ๋อเราจะได้จำ
วันไว้แล้ว
ไม่มีปัญหาเรื่องจำวันที่ละ
ได้ <laughs> เออเวลาขอเป็นแฟนขอแต่งงานก็คือต้องเลือกวันอะไร
อย่าถามนะอย่าถามจำไม่ได้
แล้วตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ก็3 เดือนน่าจะพอรู้แล้วว่ามูดแบบเราเป็นยังไงเราแบบรู้สึกยังไงเราอยากเพิ่มอะไรตรงไหนเพิ่มเติมไหมมีอะไรที่รู้สึกว่ายังไม่พอใจ
อืม ก็รู้สึก happy นะเพราะเหมือนแบบเราก็คิดเยอะก่อนจะทำอย่างเงี้ยเราก็คือแบบ
อืม
อืม
เหมือนแบบลงรายละเอียดหลายๆอย่างไว้ให้แบบเหมือนพอมาอยู่จริงๆแล้วมันสะดวกต่อการอยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมือน practical มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อืม
เรา
อืมออกมาก็ happy เนาะ
เออเราก็ happy ดีก็มีแบบเดี๋ยวจะทำสวนเพิ่มอะไรอย่างนี้เฉยๆเพราะว่าสวนก็ยังไม่เรียบร้อยอะไรมากต้นไม้
โอ้ใช่
ยังไม่มีอะไรมีแต่หญ้าต้นไม้ยังต้นเท่านี้อยู่รอ
ต้นเท่านี้ ต้นนี้
อ๋อไปซื้อเลี้ยงมา3
โต
เออ
เดือนแล้วใช่ไหมตรงนี้
ใช่
ใช
ก็ไม่ซื้อตอน่โตมาแล้วอ่ะเรื่องตัวโครงสร้างเลย Royal House ในฐานะที่เป็นคนแนะนำดูแลดีไหมเสียชื่ออ้อมไหมอันนี้คือการรีวิวเลยนะคะพี่น้อย Royal House ดูแลดีไหม
ก็ดีนะก็ happy เพราะอย่างที่บอกว่าสิ่งที่เราแบบ
ใช่
เป็นห่วงมากที่สุดอะคือเรื่องแบบโครงสร้างบ้านความมีมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันเนี้ยรู้สึกว่าอุ่นใจได้เพราะว่าแบบก่อนสร้างบ้านเขาก็มีแบบเช็คดินมีเช็คแบบความแน่นของเสาอะไรเรา
อืม
อ่าใช่ตรวจสอบโครงสร้างอะไรเงี้ย
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
อ๋อ
มีบริษัทอื่นที่เขาแบบไปอีกทีหนึ่งไม่ใช่ของเขาเองด้วยเพื่อความแบบน่าเชื่อถืออะไรอย่างนี้
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เหมือนจ้าง QC นอกเข้ามาตรวจความหนาแน่นอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่มี QC ใช่
ใช
เออ
ครับ
่
อืมมันเป็นส่วนที่เราไม่รู้เรื่องเลยเนาะอ้อมก็ไม่รู้
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
ใช่
เรื่อง
แล้วแบบดูนะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันอุ่นใจอะกลัวแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยความมโน
เออเดี๋ยวบ้านถล่มเออ
เออเอออ๋อเออก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงเลือกแบบบริษัทรับสร้างบ้านเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็การระหว่างก่อสร้างก็ดูแลดีแบบว่าถึงเราอยู่ใกล้อย่างเงี้ยเราเดินมาดูได้ตลอดแต่ว่าเขาก็จะมีถ่ายรูปส่งทางไลน์อะไรมาให้อัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วด้วย
ใช่
อืมแต่
อย่างเงี้ยครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เดินมาดูเกือบทุกวัน
ใช่เราก็อยู่ตรงข้างๆกันเลย
เออ
<laughs> เดินมาประมาณ 10 ก้าว 20ก้าว
เราคือตรงนั้น
ใช่
เออ
ประมาณนี้
แล้วสรุปแล้วหลังนี้ประมาณพื้นที่ดินประมาณกี่ตารางวา
ที่ดินประมาณ90ตารางวาครับ
ประมาณ90แล้วพื้นที่ใช้สอยอะค่ะที่ได้เพราะ
ใช่ที่ใช้สอย 287ตารางเมตร
287ก็เกือบเต็มพื้นที่เนาะเหลือเท่านี้เหลือติ่งเท่านี้นิดนึง
ใช่ก็ มีสนามออกไปหน่อยหนึ่งใช่
เออไว้เป็นพื้นที่สีเขียวโดนค่าใช้จ่ายไปประมาณเท่าไหร่อะงบประมาณเขาอ้อมขอแบ่งเป็นโครงสร้างก็ได้โครงสร้างส่วนที่จ่ายให้ Royal House แล้วก็ส่วนที่เป็นตกแต่งภายในขอแบ่งเป็นสองก้อน
อ๋อ ก็ในส่วนของโครงสร้างประมาณ6ล้านแล้วก็ตกแต่งประมาณ1ล้านห้า
อืม
ก็คือของ Royal House เนี่ยเป็นส่วนของโครงสร้างอย่างเดียวส่วนอีกล้านห้าเนี่ยก็จะมี
อืม
built-in ตกแต่งภายในแล้วก็กระเบื้องบางส่วนที่เราแบบว่าขอ Royal House ไปเลือกเองแล้วก็คืนทาง ที่เขามี refund คืนไป
refund คืนแล้วก็ขอเอาเราเอามาใส่เองเป็นส่วนที่เราอยากตกแต่งเองอะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่
แปลว่าเบ็ดเสร็จก็ประมาณ7.5 ล้าน
ใช่โดยประมาณ
รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ประมาณ8 ล้าน
ครับ
อ๋อกับพื้นบ้านเกือบเกือบ300ตารางเมตร
ใช่ ครับ
อืมแล้วสวยด้วยนะออกมาสวยด้วยนะต้องแบบพิถีพิถัน
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เออเอาเหมือนเขารู้ว่าต้องเครดิตเขาอะ
ใช่ เออคน
เออ
<laughs> เขารู้ว่าต้องเครดิตเขาเออได้ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ใหม่มากๆเลยนะคะได้ขอบคุณ
เลือก ได้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จ๋าด้วย ได้โอ้ยตายแล้วไม่เคยสุภาพใส่กันขนาดนี้มาก่อน
ไหว้กันด้วยเหรอ
มีกล้องมีกล้อง
ใช่วันนี้ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณ Royal House ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอะไรต่างๆ ก็ตามที่ทำให้เรามาเจอกัน แล้วก็ขอบคุณที่ พี่ใหม่มาเจอจ๋านะ
ครับ
ดูแลจ๋าดี
นี่
ดราม่า
คือแบบงานแต่ง
มากเลยน้อง ดูแลจ๋าดีมากเลย
inner เพื่อนเจ้าสาว
เอ อน่ารักอยากจะ insert ภาพงานแต่งเกาหลีมาก โอเคแบบไปละโอเคไปละทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ